บัดนี้ กล่าวเรื่องพ่อกับแม่เจ้ากัดพ่อแม่นางปัตตาเปลี่ยนเวลา3 ปีกันล่วงเลยนั้นมาแล้ว นับแต่น้องนางแก้วนางปัตตาได้หนีห่างไปบ่รู้ทิศทางเป็นหรือตายสดบ่หูรถเย็นจ้อยนั้นเงียบหาย โอ้ยคืนนี้เมฆหมอกตั้งเข้าล้มกระเป๋านั้นเต็มยันละปันเฮือนท่านท่านเศรษฐีมนทลายเพมางมันดานางปัตตามวย ตายเป็นพี่อยู่กับที่โอ้ยพี่ชายนางคนดีเถือกปราสาททับล่างงานตายซ้ำนั้นพำกัน พ่อเศรษฐีว่านั้นไม่กระทับนั่นเต็งขาปุ่มขึ้นมาหอดปลายตีนกระทั่งถึงดอกขาซ้ำนะจากว่ากรรมผู้ใดสร้างนางปัตตากะบ่อยู่คุณโยมเอ้ยพ่อแม่ตายเป็นผีพี่ชายตายกะบ่หูพ่อได้เอิ้นนั่นสั่งคำ เมียส่วนเอ๋ยในตอนนี้มัจจุราชลวงกำถึงตัวท่านผู้เศรษฐีหลวง โอ้ยห่วงกะนิ่งลูกสาวตนก่อนสิตายจึงจาตา น สั่งคำนำชาวบ้านผู้มาดูอาการอย่าลืมแจ้งดอกบอกข่าวปัตตานางลูกสาวบ่เห็นหน้าพ่อแม่เจ้าขอเชิญเล่าสู่พนัง บอกว่าเฮือนเศรษฐีห้างปางปราสาทก็เลยหักเป็นเพราะลมนกฝนพัดกันลังลงเมื่อคืนนี้บ่มีไผตีขาเทวดาเพิ่นกึ่งโกดจึงลงโทษเทศให้เศรษฐีได้ดอกเท้าตายพวกหญิงชายกับพำพร้อมว่าถ้าไผเกิดปีโลดสิโทษยังกะบ่ได้ ไผหายดอกเกิดมา โอ้ยหาปตานางวยคืนเงินสิดีกว่าถึงนางลักมีผัวพ่อแม่ยกโทษให้อภัยแล้วกูสู้อันละให้นางพาผัวนั้นคืนถิ่นภูมิสถานมาจัดการทำบุญทรงกุศลดอกน้ำโก น ตอนนั้นคนผู้มายืนห่มมุงดูอย่าลืมวาดมัจจุราชคือความตายเมียกำลังเลื่อนบ้านดอกผ่านกานั้นสวนพัง ไผ กะบ่อาจยังคำฟ้าจะต้องมอดมรณะคิดไปมาเศรษฐีหลวงห่วงคนิ่งบุตรแก้ว โอ้ยแนวว่าตายบ่มีหน้าความเดียวโอ้ยแนวคนตายบ่เห็นหน้าคำเดียวบ่ได้สั่งหานางรู้ที่หลังควงเสียใจโศกันกะสันโอนั้นหำหอน ในตอนนี้มัจจุราชแดนทอนเศรษฐีท่านก็เลยตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายสดบ่มีแนวใดเงินที่ร่วมเก็บไว้มีประมาณ80โกดบ่สามารถเอาไปได้บ่สมสู่มันขยัน ตอนนี้เนื้อเสียดายมันกะท้อนั้นมันบ่ห่วงผู้เฮาตายสิเสียดายกะตามเฮาถูกละทมกะตามเจ้า เศรษฐี เข้าตั้งเกียรติแปดเล่านาสวนตั้งแสนเล่าเอาไปน้ำกะบ่ได้กันไฟไหม้ กะสวนส่วนนาลนาสันทาง